ผมก็สงสงสัยนะครับว่าไอ้หมูเนี่ยก็เรียกนัดมันมาดินัดพรหมเผ่าเนี่ย ก็ก็พวกเราเรียกมาเลยนัดมันเกิดอะไรขึ้นวะ ก็มันก็จบแล้วอะพี่เดช
เออนัดเองผมว่า นัดเองเป็นรัฐมนตรีเกษตรแต่ว่ารัฐเอ่อตัว เอ่ออธิบดีกรมปศุสัตว์เนี่ย แข็งแรงมากครับเส้นสาย
อ๋อครับ
เพราะว่าวันนี้มันก็มีอีกอย่างนะ คือพวกบริษัทใหญ่ๆที่เขาดูแลเรื่องในเรื่องบริการเศรษฐกิจเนี่ยเขาดูแลข้าราชการในกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเขามาตั้งแต่เด็ก
ครับ
เขาอยู่กันมาสี่ห้าสิบปีเขาก็เลี้ยงรุ่นแล้วรุ่นเล่าขึ้นมาตั้งแต่ชั้นเอ่อ ซี หนึ่งยัน ซี สิบเอ็ดเป็นอธิบดีพอจบอธิบดีเกษียณเสร็จก็มาเป็นที่ปรึกษาถ้าแข็งแรงกว่าก็ส่งไปเป็นรัฐมนตรีดูแลต่อแล้วก็เลี้ยงคนเป็นรุ่นๆไปอีก
ครับ
เพราะนั้นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นกระทรวงไหนกระทรวงนั้นจะมี จะมีผู้ดูแลหมดนะฮะซึ่งเป็นซึ่งในแต่ละกระทรวงที่จะดูแลเศรษฐกิจแต่ละชุด
ครับ ครับ
แต่นั้นกระทรวงที่เขาบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เขาต้องเกี่ยวข้องกับข้าราชการกระทรวงพวกนี้เป็นต้นว่า ถ้าเผื่อเลี้ยงสัตว์ก็ต้องมีปศุสัตว์ นะถ้าพืชผักพืชผักธัญญาหารก็ต้องมีเกี่ยวกับเกษตรตัวนู้นตัวนี้ เขาก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาจากพ่อค้า ดูแลอยู่นะ สนับสนุนจนเติบโตขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยข้าราชการเรา วันนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปขัดขืนกับความต้องการของผู้มีพระคุณได้
ครับ
นะฮะมันก็เป็นรูปแบบนี้
โอ้ นี่
เพราะนั้นกระทรวงแทนที่จะไปดูแลกำกับก็เป็นไปรับรับคำสั่งแทน
อืม
มันก็มันก็ทำให้ทุกอย่างมันเพี้ยนไปหมด
อ่ะ นี่เดี๋ยวเราต้องเรียกมานัดมาคุยแล้วมาเออขอโทษเชิญเชิญแหมติดติดปากพี่เดชขอโทษติดปาก
อืม
<laughs> ติดปากเราไม่อยากยุ่งกับเด็กเลยนะครับพี่เดชเพราะว่าพี่เดชก็แก่กับผมสองสามปีแต่ว่าความเป็นนักข่าวก็ไม่ยุ่งไม่ได้คำถามเขาถามมาว่า ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ภาษาเขาเลยนะครับกูฟังกูยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยมันมันเป็นเหี้ยอะไรวะช่วยถามท่านอาวุโสประเด็จ แล้วมันคืออะไรวะแล้วหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ยังพอไหวนี่
ซอฟต์พาวเวอร์
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งบ้านเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ถ้ามันมีคำว่าซอฟต์พาวเวอร์มันก็มีคำตรงข้ามคือ strong power
เออ
ค่ะ
strong power ก็การขู่บังคับ ด้วยอาวุธด้วยอำนาจเหมือนที่
<laughs> ฮะ
เหมือนที่อิสราเอลทำกับไอ้ปาเลสไตน์นั่นแหละ
ฮามาส ฮามาสโอ
อันนั้น strong power
ฮะ
นะแต่ไอ้ซอฟต์พาวเวอร์มันก็ตรงข้ามมันคือการโน้มน้าว
ฮะ
อืม
โน้มน้าวให้ทำตามโดยสร้างหลักการไม่ว่าจะเป็นการร้องขอหรือสร้างความนิยมขึ้นมามวยไทยเนี่ย ถึงจะเป็นมีการต่อสู้รุนแรงมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทำให้คนทั้งโลกสนใจมวยไทย
ค่ะ
มีโรงยิมเกิดขึ้นทั่วประเทศทั่วโลกไปหมดมวยไทยแล้วจะเป็นโรงยิมมวยไทย นะฮะวันนี้นักมวยไทยต่อยทีได้ทีละสิบล้านยี่สิบล้านก็เพราะอ่ะมีคนทำให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เอ่อ ลิซ่าเงี้ยเอเกาหลีเนี่ยมันสร้างเคป๊อปมามันทำมาจนกลายเป็นเอ่อคนทั้งโลกดูเขาอย่างเงี้ยเรียกซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะหรือการท่านี้ทำมันเราจะไปทำมั่งร้องเพลงตรงนี้ก็ไม่ได้อันนี้เซ็นเซอร์ สะเทือนต่อความมั่นคงสะเทือนต่อมารยาทและศีลธรรมอันดีงามเออจะเป็นลงเป็นหนังจะหยิบปืนขึ้นมาก็ต้องเบลอไม่ไม่ให้เห็นว่าไม่ใช่ปืนจะหยิบเหล้ามากินก็ต้องเบลอไม่ให้แก้วจะสูบบุหรี่ก็ไม่ได้ต้องเบลอหมดอย่างเงี้ยไปแก้ซะก่อน
ครับ
ทำให้หนังมันเป็นหนังมันใกล้ความจริง ญี่ปุ่นเขารวยจะตายชักแต่พอเออ เขายังมีหนัง เอ วี หนังโป๊หนังร่วมเพศมาขายแล้วก็รวยไปนั่นก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเขา นะฮะอย่างของเราเนี่ยวันนี้ถ้าเอาเราชุดไทยจนคนทั้งโลกมาแต่งชุดไทยนั่นก็คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราต้องทำแต่วันนี้ผมว่าเขายังไม่รู้ว่า ก็บางคนบอกซอฟต์พาวเวอร์พวกเขายังไม่รู้ว่าคืออะไรอย่างไอ้คนที่ทำหนังไอ้ ทำหนังเรื่องไอ้สัปเหร่อเนี่ย
ผมชอบไอ้ต้องเตไอ้ต้องเตไอ้ต้องเตมันบอกว่าเอ้ยผมไม่รู้ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรแล้วก็ไม่มีรัฐบาลมาช่วยผมผมขายได้อยู่แล้วแล้วก็มาโหนกระแสผมเออผมชอบมากไอ้ต้องเตชื่อก็แปลกครับ
ฮะ ก็ไอ้ยายาเมื่อก่อนในตอนเราเด็กๆนะยาทันใจ
อืม
เออใช่ครับ
ก็แปลว่ากินแล้ว หายปวดทันใจถูกไหมฮะ
เออ
อืม
กลายไปห้ามเขาต้องกลายเป็นทำใจเลยไม่รู้มันคืออะไรเลย
เออใช่ทำใจ
อืมใช่ค่ะ
คือทันใจคนก็เข้าใจความหมายนี่คือทันใจนะ
ยับ เออ
ถ้าปวดไปกินไปก็หายปวดกลายเป็นทำใจก็เลยไม่รู้อะไร
เออ เออ
เนี่ยแม้กระทั่งหนังบ้านเราเนี่ยจะไปสู้กับใครก็ในโลกได้ในทุกอย่างมันเบลอหมดไง
ค่ะ
ใช่ ใช่
ไอ้หนังหนังเอวีญี่ปุ่นเขาเบลอแต่เฉพาะ อวัยวะเพศ
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเบลอก็ได้บุหรี่
เออ
ทั้งที่ในโลกก็สูบบุหรี่กันเป็นเรื่องเป็นราวไปนะไม่เนี่ยผมว่ามันเราเนี่ยไม่เรา เราใช้อะไร เราไปปิดกั้นความเป็นจริง โดยที่เราเองไม่ไม่ยอมรับมัน
ค่ะ
นะฮะ วันนี้ ถ้าเรากระตุ้นเศรษฐกิจผมว่าไม่ต้องไปแจกเงินใครแล้วครับทำประเทศไทยตอนนี้มันได้เปรียบคนทั้งโลกอยู่แล้ว ไม่มีสงครามในเมืองไทยไม่มีการต่อสู้กันไม่มีจรวดลงไม่มีระเบิดลงไม่มีการเก่งกล้าวันนี้ทำเมืองไทยไปขายก็ก็รวยแล้วเขาควรจะขยันตรงนี้นะ
อืม อืม